เราจะมาต่อด้วยแรงแม่เหล็กนะครับ <coughs> ก่อนจะสอบกลางภาค ที่เราเรียนไปคือแรงโน้มถ่วง แรงไฟฟ้า อันนี้คือแรงแม่เหล็กคือแรงที่ 3 นะครับ จริงๆ จริงๆ ไอแรงตัวนี้มันมีอยู่ 4 แรง คือแรงโน้มถ่วง แรงแม่เหล็กไฟฟ้า แรงนิวเคลียร์อย่างอ่อน แรงนิวเคลียร์อย่างเข้มนะครับ ดังนั้นแรงไฟฟ้ากับแรงแม่เหล็กอ่ะ เราจะเอามารวมกันเรียกว่าแรงแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ วัตถุที่ดูดเหล็กได้เราเรียกว่าแมกเนตแม่เหล็กนะครับ ซึ่งตัวแร่เนี่ยเราเรียกมันว่าแร่แมกนีไทต์นะครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ถามว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้แบบนั้น จากการศึกษาโครงสร้างภายในเนี่ย พบว่ามันเป็นการจัดเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบของสสาร ซึ่งมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ว่ามนุษย์สามารถสร้างขึ้นได้ด้วยนะครับ แม่เหล็กจะมีอยู่ 2 ขั้วคือขั้วเหนือกับขั้วใต้นะครับ ดังนั้นเวลาเราแทนเนี่ย เราจะใช้สัญลักษณ์ทางภูมิศาสตร์คือ N กับ S North กับ South นะครับ เหนือกับใต้ แม่เหล็กขั้วเดียวกันจะออกแรงผลักกัน แม่เหล็กต่างขั้วจะออกแรงดูดกันนะครับ เขาบอกว่า magnetic line of force คือเส้นแรงแม่เหล็ก ภายนอกและภายในแท่งมีลักษณะแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร แตกต่างกันแน่นอนครับ เดี๋ยวครูจะวาดรูปให้ดูเลยครับ เส้นแรงแม่เหล็กนะครับ เส้นแรงแม่เหล็ก ตัวเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยจะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กนะครับ ซึ่งมันจะพุ่งจากเหนือไปยังใต้ จะพุ่งจากเหนือไปยังใต้ หมายความว่าเหนือพุ่งออก ใต้พุ่งเข้านะครับ เหนือพุ่งออก ใต้พุ่งเข้า อันนี้คือนอกแท่ง สีแดงคือนอกแท่ง นอกแท่งคือพุ่งจากเหนือไปหาใต้ แต่ว่าในแท่งจะพุ่งจากใต้ไปหาเหนือนะครับ นอกแท่งพุ่งจากเหนือไปหาใต้ ในแท่งพุ่งจากใต้ไปหาเหนือนะครับ <coughs> อำนาจแม่เหล็กรอบแท่งแม่เหล็กมีความแรงเท่ากันหรือไม่อย่างไร คำตอบคือ รอบแท่งแม่เหล็ก ถ้ารอบแท่งแม่เหล็กคือเท่ากันครับ แต่ถ้าห่างออกไปจะไม่เท่ากัน ในบริเวณสนามแม่เหล็กที่มีค่าคงตัว เส้นสนามแม่เหล็กมีลักษณะเป็นอย่างไร เส้นสนามแม่เหล็กส่วนใหญ่จะมีลักษณะเป็นเส้นโค้งนะครับ เส้นโค้ง เส้นโค้งที่พุ่งจากเหนือไปใต้ N ไป S เมื่อนำโปรตอน อิเล็กตรอน และนิวตรอนไปวางไว้ในสนามแม่เหล็ก จะมีแรงแม่เหล็กกระทำต่ออนุภาคเหล่านั้นหรือไม่ เพราะเหตุใด คำตอบคือ ไม่ ไม่เกิดแรง เพราะไม่มีการเคลื่อนที่ ถ้าไปวางเฉยๆไม่เกิดแรงครับ แต่ถามว่าถ้าเอาไปวางไว้สนามไฟฟ้าเกิดแรงไหม เกิด เกิดกับประจุไหน เกิดกับประจุบวกและประจุลบ ก็คือโปรตอนกับอิเล็กตรอน นิวตรอนไม่เกิดนะครับ นิวตรอนเนี่ยเอาไปวางไว้ในสนามไฟฟ้าจะไม่เกิดแรง วางในสนามแม่เหล็กก็ไม่เกิด อีพวกนี้มาวางเฉยๆไม่เกิดนะครับ แต่ถ้ามันเคลื่อนที่มันจะเกิดแรง แต่นิวตรอนจะไม่เกิด นิวตรอนจะเป็นตัวเดียวที่ไม่ว่าจะเอาไปอยู่ที่ไหนในลักษณะไหนจะไม่เกิดแรงเลย Earth Magnetic Field คือสนามแม่เหล็กโลกมีความสำคัญต่อโลกอย่างไรอีกบ้าง ฟังนะ สนามแม่เหล็กโลกมีความสำคัญต่อโลกอย่างไรอีกบ้าง สนามแม่เหล็กโลกเนี่ยมีความสำคัญก็คือจะช่วยเขาเรียกว่าเบนพวกประจุในอวกาศ ไม่ให้เข้ามาในโลก เมื่อเกิดลมสุริยะ ลมสุริยะจะเกิดที่ดวงอาทิตย์นะครับ เมื่อเวลาเกิดลมสุริยะเนี่ย มันจะทำให้ประจุเนี่ยเข้ามาในเบนนะ เบน มันจะทำให้ประจุเนี่ยมีมากกว่าปกติ ดังนั้นเวลาประจุมันมีมากกว่าปกติเนี่ย พอมีสนามแม่เหล็กโลกนะครับ มันจะช่วยเบนประจุพวกนี้ที่เคลื่อนที่อยู่อะไม่ให้เข้ามาในโลกได้ เพราะถ้ามันเข้ามาสิ่งมีชีวิตจะได้รับอันตรายมากๆ ครูบอกเลย อันตรายมากลมสุริยะ <coughs> นี่ไง ลมสุริยะคืออะไร มีผลอย่างไรต่อโลกของเราบ้าง ลมสุริยะมีผลอย่างไรต่อโลกของเราบ้าง ผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกมะเร็งผิวหนังปะ เอาแบบชัดเจนชัดเจนเลยดีกว่า อันดับแรกคือไฟฟ้าดับ ไฟฟ้าจะดับถ้าเกิดลมสุริยะ คือบางส่วนที่มันถูกเบนออกไปก็จริง แต่บางส่วนมันก็อาจจะเข้ามาได้ แต่ไม่ได้เป็นอันตรายมากขนาดนั้นนะครับ ระบบการสื่อสารขัดข้องครับ พวกคลื่นวิทยุอะไรเงี้ยขัดข้องแน่นอน คลื่น 3G 4G แล้วอะ <coughs> ต่อโลกเนาะ ถ้าสำหรับในอวกาศเป็นอันตรายต่อพวกดาวเทียมแน่นอน นักบินอวกาศแน่นอน แต่เขาบอกว่ามีผลอย่างไรต่อโลก พูดถึงแค่ในโลกแล้วกันนะครับ ผู้โดยสารในเครื่องบิน ที่อยู่ใกล้ขั้วโลก ผลกระทบชัดเจนชัดเจนคือมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ความรู้เรื่องการเบนลำอิเล็กตรอนในสนามแม่เหล็กมีประโยชน์อย่างไรบ้าง <coughs> การมีอิเล็กตรอนในสนามแม่เหล็กมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ทำให้เราสร้างพวกไดนาโมเครื่องปั่นไฟอะได้ ไดนาโมเครื่องปั่นไฟนะ แล้วก็สร้างพวกมอเตอร์ได้ จริงๆ เรื่องพวกนี้ถือว่าสำคัญมากเลยนะ <coughs> แต่ไม่รู้ว่าจะมีอธิบายในนี้หรือเปล่านะครับ โอเค จากรูปสนามแม่เหล็กโลก โลกเสมือนมีแท่งแม่เหล็กขนาดใหญ่อยู่ใจกลางของโลก โดยมีเส้นแรงพุ่งจากบริเวณเหนือไปใต้นะครับ N ไป S ขั้วโลกเหนือภายในใจกลางโลกคือแม่เหล็กขั้วใต้ แม่เหล็กขั้วใต้นะครับ ขั้วโลกใต้ภายในใจกลางของโลกคือแม่เหล็กขั้วเหนือ ขั้วโลกเหนือคือแม่เหล็กขั้วใต้นะครับ ขั้วโลกใต้คือแม่เหล็กขั้วเหนือครับ นักเรียนสังเกตดูตรงนี้ก็ได้นะ เห็นปะ ขั้วเหนือในภูมิศาสตร์เป็นแม่เหล็กขั้วใต้ ขั้วใต้ทางภูมิศาสตร์เป็นแม่เหล็กขั้วเหนือ เห็นปะ เนี่ยมันเป็นขั้วใต้แม่เหล็กเนี่ย เป็นขั้วเหนือแม่เหล็กเนี่ย ซึ่งมันจะพุ่งจากเหนือไปใต้ นั่นหมายความว่าทิศทางของสนามแม่เหล็กจะพุ่งจากขั้วโลกใต้ไปยังขั้วโลกเหนือ เมื่อวางเข็มทิศที่ตำแหน่งต่างๆ บนโลก ขั้วเหนือของเข็มทิศจะชี้ไปทางทิศเหนือของโลกครับ เอาง่ายๆ มันชี้ไปที่ขั้วโลกเหนือครับ ทิศเหนือ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวบอกนะ ขั้วใต้ของเข็มทิศจะชี้ไปทางทิศใต้ของโลก <coughs> เอาง่ายๆ ขั้วโลกเหนือ ขั้วโลกใต้ โอเค เนื่องจากรูปนี้มันดูยากนั้นครูขอวาดเองแล้วกัน อ่ะ โลก อันนี้เป็นแท่งแม่เหล็ก ขั้วโลกเหนือ <coughs> ขั้วโลกใต้ เสร็จปุ๊บเนี่ย แม่เหล็กครับ ไม่ใช่แม่เหล็ก เข็มทิศครับ อันนี้เข็มทิศ เข็มทิศมันจะระบายสีแดงไว้ ซึ่งสีแดงจะเป็นแม่เหล็กขั้วเหนือ ด้านล่างจะเป็นแม่เหล็กขั้วใต้นะครับ แล้วสีแดงเนี่ยจะชี้ไปที่ขั้วโลกเหนือ <coughs> นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเอาแม่เหล็ก เอาเข็มทิศมาวางตรงเนี้ย สีแดงจะชี้ขึ้นข้างบน สีแดงเป็นขั้วเหนือ ด้านล่างเป็นขั้วใต้นะครับ ซึ่งถามว่าทำไมมันชี้ไปข้างบน เพราะข้างบนเป็นแม่เหล็กขั้วใต้ ดังนั้นใต้มันดูดเหนือนะครับ ด้านล่างของโลกเป็นแม่เหล็กขั้วเหนือ เหนือมันดูดใต้เนี่ย อันเนี้ยมันดูด มันก็จะส่งผลให้ไอ้แม่เหล็กขั้วเหนือในเข็มทิศเนี่ยชี้ไปยังแม่เหล็กขั้วใต้ซึ่งเป็นขั้วโลกเหนือ และแม่เหล็กขั้วใต้ของเข็มทิศเนี่ยชี้ไปยังขั้วโลกใต้เพราะเป็นแม่เหล็กขั้วเหนือนะครับ เนี่ย ขั้วโลกเหนือเป็นแม่เหล็กขั้วใต้ขั้วโลกใต้เป็นแม่เหล็กขั้วเหนือนะครับ เมื่อนำขั้วแม่เหล็กต่อจากนี้มาวางใกล้กันจะเกิดแรงกระทำขั้วแม่เหล็กอย่างไรโอเคนี่เกิดแรงดูดครับ นี่เกิดแรงดูด นี่เกิดแรงผลัก ตัวนี้เกิดแรงผลัก โอเค จากข้างบนสรุปแรงที่เกิดจากขั้วแม่เหล็กได้ว่า ขั้วเดียวกัน ขั้วเดียวกันผลักกัน ขั้วต่างกันดูดกัน โอเค โอ้โหอะไรวะเนี่ย เอาจริงครูยังไม่ได้ดูโจทย์นะครูมาด้นสดสอนนักเรียนเลยเนี่ยอัดคลิปสอนนักเรียนเลยเนี่ย <coughs> เมื่อวางแท่งแม่เหล็กในสนามแม่เหล็กโลกดังรูปจะเกิดจุดสะเทิน natural new อะไรวะ neutral อ่านว่าอะไรไม่รู้อะในลักษณะใด จุดสะเทิน เมื่อวางแม่เหล็กในสนามแม่เหล็กโลกดังรูปจะเกิดจุดสะเทินในลักษณะใด ดูยากเหมือนกันนะเนี่ย <coughs> เอาจริง เนื้อหาพวกนี้ คือมันไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากขนาดนั้นแต่ว่าคือนักเรียนจำไว้เลยว่าจุดสะเทินอ่ะมันจะอยู่บริเวณที่ไม่มีเส้นแรงอ่ะ คือตรงเนี้ยคือตรงที่เขากากบาทไว้นั่นแหละ ถามว่าในลักษณะใดเหรอ ส่วนใหญ่มันก็ไม่ตายตัวตรงนี้มันอยู่ในแนวนี้ตรงนี้มันอยู่ในแนวนี้อันนี้มันอยู่ในแนวนี้ในลักษณะใด โจทย์ต้องการอะไรวะ <coughs> ข้อ 10 นี้ จุดสะเทินในลักษณะใด <coughs> จุดสะเทินมันก็อยู่นอกแท่งอะ คือมันจะหักล้างกันไป แต่มันไม่ได้ตายตัวแล้วเนี่ย คือพอเราหมุนแท่งแม่เหล็กแล้วอะจุดสะเทินมัน จริงๆ จุดสะเทินมันไม่ได้อยู่จุดเดิมนะตรงนี้มันอยู่ข้างบนปะ N กับ S อันนี้มันมาอยู่ซ้ายขวา ถ้าเกิดว่าเอา N ขึ้นไปข้างบนอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราวางเฉียงๆหน่อยอะจุดสะเทินมันอยู่ประมาณนี้ อยู่ในลักษณะใด ก็จะอยู่ในลักษณะตรงกันข้าม เนี่ย นี่อยู่บน นี่อยู่ล่าง นี่อยู่ซ้าย นี่อยู่ขวา เฉียงบนเฉียงล่าง ก็คงตอบได้แค่นี้ จริงๆ มันไม่ได้เป็นใจความสำคัญอะไรมากตัวเนี้ยนะครับ เมื่อวางแท่งแม่เหล็ก2อันจะเกิดจุดที่ไม่มีเส้นแรงในสนามแม่เหล็กไหนวะ ใช่ จะเกิดจุดสะเทินใช่ แล้วไงต่อ จากรูปสรุปได้ว่าจุดสะเทินจะเกิดบริเวณใด อีกแล้วเหรอ ครูรู้สึกว่าอันเนี้ยเนื่องจากว่ามันเป็นหลักสูตรเก่าอะจริงๆหลักสูตรใหม่มันถูกตัดทิ้งไปแล้วเนี่ย คือหลักสูตรเก่าอะมันมีแค่4บท แต่หลักสูตรใหม่มี7บทไง มันจะใช้เวลาในการเรียนมากน้อยต่างกัน ดังนั้นเรื่องนี้ครูว่าข้ามเลยดีกว่า เพราะมันใช้ คือจริงๆมันใช้การอธิบายเยอะมากข้อ41อะ ครูขอตัดทิ้งเลยแล้วกัน เพราะว่ามันจะเสียเวลา มันไม่มีในข้อสอบเราด้วย ตัดทิ้งเลย แต่ข้อ12เนี่ย ข้อ12ถือว่ายังมีอยู่ ต่อให้มันเป็นหลักสูตรเก่าสูตรใหม่ก็ตาม อันเนี้ยยังมีและใช้เวลาในการอธิบายนานด้วย ดังนั้นข้อ12ถือว่าเป็นข้อที่สำคัญมาก ออกข้อสอบบ่อยมาก และอาจจะมีในกลางภาคเราด้วยนะครับ โอเค วิธีการจำนะครับนักเรียน ให้เรียนจำแบบนี้ จุดออก ดอกเข้า จุดออกดอกเข้าต้องจำให้ได้นะ <coughs> อันนี้คือจุดเนี่ย อันนี้คือจุด กากบาทคือดอกนะครับ จุดออกดอกเข้า แล้วถามว่าจุดออกดอกเข้าคืออะไร โอ้โห เรื่องนี้สอนออนไลน์สอนยากจัง คำว่าจุดออกหมายถึงสนามแม่เหล็กพุ่งออกมาจากกระดาษ คือพุ่งออกมาแบบ พุ่งออกมาเข้าหน้าเราเลยอะ ไอ้จุดเนี้ยคือพุ่งออกมาเข้าหน้าเราเลย แต่ว่าดอกเข้าเนี่ยหมายความว่ามันพุ่งเข้าไปหากระดาษ เนี่ยมันพุ่งเข้าไปข้างในอะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอะไอ้กลมๆเนี่ยให้เราอนุมานว่ามันเป็นหัวลูกศรก็ได้ เหมือนกับการยิงธนูอะหัวลูกศรที่กำลังพุ่งเข้ามาหาหน้าเราอยู่ แต่ว่ากากบาทเนี่ยให้เป็นหางลูกศรขณะที่เรายิงธนูอะคือพุ่งออกไปจากตัวเราอะ เสร็จปุ๊บนะครับ อันนี้เป็นอิเล็กตรอนใช่ไหม เราจะใช้กฎมือขวา ในการหาแรงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กฎมือขวา <coughs> อ่ะโอเค กฎมือขวาใช้กับประจุบวก แล้วประจุลบล่ะ ประจุลบใช้มือซ้ายนะครับ กฎมือขวาใช้กับประจุบวก ก็ถามว่ากฎมือขวาเนี่ยทำยังไง จริงๆมันไม่ใช่กฎมือขวาหรอก มันใช้มือขวาหรือมือซ้ายก็ได้ ลักษณะของมือเราจะทำแบบนี้นะครับ เราจะแบ่งส่วนของมือเป็น3ส่วนคือหัวแม่มือ หัวแม่มือจะแทนด้วยแรงนะครับ นิ้วทั้ง4จะแทนด้วย ทิศของความเร็ว หรือทิศของการเคลื่อนที่นะครับ ส่วนฝ่ามือ จะแทนด้วยทิศของ สนามแม่เหล็ก โอ้โหจริงๆเรื่องนี้ไม่ควรได้สอนออนไลน์อะเรื่องนี้จริงๆมันต้องสอน อยู่ในห้อง แต่เราลองดูแล้วกันนะครับ เป็นการอธิบายครั้งแรกเลยเนี่ย ผ่านออนไลน์เนี่ย โอเคครับ <coughs> อันดับแรกเนี่ย เรามาอธิบายรูปนี้ก่อน ถ้าเป็นประจุลบเราจะใช้มือซ้ายนะ ประจุลบใช้มือซ้าย นักเรียนเอาปลายนิ้วทั้ง4เป็นแบบนี้ ปลายนิ้วทั้ง4อ่ะ ต้องพุ่งไปฝั่งนี้ ต้องพุ่งไปฝั่งนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย ฝ่ามือของเราอ่ะต้องประกบเข้านะครับ อันนี้มือซ้ายนะ ฝ่ามือประกบเข้า ทำไมนิ้วทั้ง4ต้องมีทิศไปอย่างนี้ เพราะว่าความเร็วมันมีทิศมาฝั่งนี้ ดังนั้นนิ้วทั้ง4ก็ต้องตามทิศของความเร็วนะครับ นิ้วทั้ง4ชี้ไปตามทิศของความเร็ว เราถามว่าทำไมฝ่ามือประกบเข้า เพราะว่าสนามแม่เหล็กมัน อ๋อไม่ใช่ประกบเข้าสิ ขอโทษครับ ฝ่ามือต้องหงายออกสิ ฝ่ามือต้องหงายออก ขอโทษขอโทษ ครูก็เผลอไป อ่ะวาดใหม่วาดใหม่ วาดรูปมืออีกครั้ง หัวแม่มือเราจะขึ้นบน ทำไมต้องขึ้นบน จริงๆหัวแม่มือมันจะตามนี้ นิ้วทั้ง4ของเราต้องไปฝั่งนู้นเพราะความเร็วไปฝั่งนู้นเนี่ยที่เขากำหนดมาให้เนี่ย แล้วฝ่ามือเนี่ยอันนี้ฝ่ามืออันนี้ลายมือ ฝ่ามือหงายออก ทำไมหงายออกถ้าเจอจุดให้หงายออกเลยถ้าเจอกากบาทให้คว่ำมือเข้าไป นะครับ ทำไมต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าสนามแม่เหล็กมันพุ่งออกดังนั้นต้องหงายออกอันนี้พุ่งเข้าต้องประกบมือเข้าไป ดังนั้นเนี่ยหัวแม่มือเนี่ยคือทิศของแรง หัวแม่มือทิศของแรงนั่นหมายความว่าแรงที่กระทำกับประจุนี้ต้องขึ้นข้างบนดังนั้นประจุเนี้ยจะเบนอย่างนี้ เพราะแรงมันขึ้นบน ประจุลบจะเบนขึ้น ในขณะที่ อีกรูปนึงนะครับอีกรูปนึงแน่นอน นิ้วทั้ง4ของเราก็ต้องไปทางเดิมนะครับแต่เราจะคว่ำมือคราวนี้พอเราคว่ำมือปุ๊บหัวแม่มือมันมาอยู่ฝั่งนี้ นี่คือคว่ำมือ ถ้าเจอกากบาทหรือคว่ำมือ ดังนั้นแรงที่กระทำต่อประจุนี้จะมีทิศลงข้างล่าง ประจุนี้จึงเบนลงแบบนี้ ประจุนี้จะเบนลงแบบนี้นะครับ <coughs> ทีนี้จะเป็นโปรตอนคราวนี้โปรตอนใช้มือขวานะ โปรตอนใช้มือขวา คอสักครู่ใช้มือซ้ายนะครับ อิเล็กตรอนมือซ้าย โปรตอนมือขวา แนวการเคลื่อนที่จะเปลี่ยนไปอย่างไรโอเคเราใช้มือขวาใช่ไหม อันนี้พุ่งออกใช่ป่ะหงายมือครับ หงายมือแต่เป็นมือขวานะ พอเราหงายมือปุ๊บเราจะได้แบบนี้ อันนี้เป็นเส้นลายมือ อันนี้คือหงายนะ หงายมือนะครับนิ้วทั้ง4ก็ไปตามทิศความเร็วนะครับมันหมายความว่าหัวแม่มือมันลงข้างล่างแรงลงข้างล่าง ดังนั้นแนวการเคลื่อนที่ของประจุนี้ก็คือลงไปฝั่งนี้ เสร็จปุ๊บเราใช้มือขวาเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า เราจะคว่ำมือเข้าไป คว่ำมือ คว่ำฝ่ามือประกบเข้ากับกระดาษเลยเพราะมันเป็นกากบาทนะครับ นิ้วทั้ง4ก็แทนทิศความเร็วนะครับนั่นหมายความว่าแรงที่กระทำต่อประจุนี้ขึ้นข้างบนมันก็จะเบนขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเค ข้อ 14 นะครับ ถ้าให้ประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่แนวขนานกับสนามแม่เหล็กเป็นเส้นตรงด้วยความเร็วคงที่ จะมีแรงกระทำต่ออนุภาคนี้หรือไม่ คำตอบคือไม่มี ทำไมถึงไม่มี เอาจริง ขนาดของแรงมันมีค่าเท่ากับ QVB sin เทตา ครูขออธิบายเลยนะ มุมเทตาคือมุมระหว่าง B กับ V B กับ V ถ้า B กับ V ขนาน หมายความว่ามุมนี้มีค่าเท่ากับ 0 องศา ไซน์ 0 เป็น 0 จึงทำให้ทั้งก้อนนี้กลายเป็น 0 แรงเลยกลายเป็น 0 หรือนักเรียนตอบง่ายๆว่าถ้าเคลื่อนที่ขนานกับสนามแม่เหล็ก ประจุเคลื่อนที่ขนานกับสนามแม่เหล็กอะแรงเป็น 0 นะครับ ข้อ 15 ข้ามก่อน โอเค ตอนนี้เราทำถึงข้อ 13 14 พอนะครับ จริงๆทำถึงข้อ 13 พอ ครูจะบอกว่าใจความสำคัญของเรื่องนี้คือข้อ 12 13 นะครับ ข้อ 12 13 ครูขออธิบายให้เรียนฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ สัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ของสนามแม่เหล็กนะครับ สนามแม่เหล็ก ถ้าเป็นกากบาท จุดออกดอกเข้า วิธีการจำอะจุดออก ดอกเข้า หรือนักเรียนจะไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่จะใช้มือซ้ายมือขวาก็แล้วแต่นักเรียนต้องประกบฝ่ามือ เข้าไป ถ้าเป็นฝั่งนี้หงายมือออก อีกครั้งหนึ่งนะ ครูจะให้ประจุบวกวิ่งขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องประกบมือ ซึ่งประจุบวกคือมือซ้ายหรือขวา ประจุบวกคือมือขวานะครับประจุบวกคือมือขวา ดังนั้นครูจะวาดมือขวาของเราต้องประกบเข้าไปข้างใน โดยที่ทิศของ V คืออย่างนี้เราประกบฝ่ามือเข้าไปใช่ไหม ดังนั้นหัวแม่มือมันก็ต้องมาฝั่งนี้นะครับถ้าหัวแม่มือฝั่งนี้แสดงว่ามีแรงมาฝั่งนี้ แนวการเคลื่อนที่มันก็จะไปอย่างนี้ หรือถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นประจุลบ แล้วเคลื่อนที่เฉียงๆมาอย่างนี้คราวนี้ เราถามว่ายากไหมเนี่ยเฉียงๆมาแบบนี้ก็ไม่ได้ยากเลยครับ หงายมือแล้วใช้มือซ้ายนะครับหงายมือใช้มือซ้ายนะ หงายมือใช้มือซ้ายโดยที่นิ้วของเราอ่ะ ก็ต้องไปตามที่ความเร็วนี้นะครับ อันนี้ตอนนี้คือหงายมืออยู่นะ หงายมือใช้มือซ้ายนักเรียนถ้านักเรียนใช้มือซ้ายหัวแม่มืออยู่ฝั่งไหนนะแป๊บนึงคิดก่อน หัวแม่มือมันต้องอยู่ฝั่งนี้ เนี่ยนี่คือหงายนะครับ หงายมือหัวแม่มือต้องอยู่ฝั่งนี้ดังนั้นแรงจะมีทิศมาอย่างนี้ คือมันจะตั้งฉากกับความเร็วมันก็จะลงไปอย่างนี้ ในทำนองเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็นประจุลบแล้วเคลื่อนที่มาฝั่งนี้ เคลื่อนที่มาฝั่งนี้นะครับ ประกบฝ่ามือใช่ไหม ประกบฝ่ามือเราใช้มือ ขอโทษใช้มือซ้ายนี่หว่า ก็ถูกกันนี่ ใช้มือซ้ายนะครับ ใช้มือซ้ายหัวมือขึ้นข้างบน อันนี้มือซ้ายนะ นี่มือขวานะ นี่มือซ้ายนะ เมื่อแรงขึ้นข้างบนใช่ปะ แสดงว่าประจุนี้ก็จะเบนขึ้นอย่างนี้ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ถ้านี้มีประจุบวกวิ่งเข้ามาอย่างนี้ ประจุบวกต้องวาดมือขวาคราวนี้ มือขวามือขวามือขวาตัวนี้ต้องหงายนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง จินตนาการด้วยว่าเอ้ยพอหงายเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเอามือขวามาหงายเนี่ยหัวแม่มือมันต้องลงด้านล่าง ดังนั้นแรงก็ลงด้านล่างนะครับ ปุ๊บ ก็จบนะครับ